สวัสดีค่ะ 17:20 น.นะคะได้เวลา SET Roundup กับศุภวรรณ โต๋ค่ะตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะต้องบอกว่าเคลื่อนไหวในแดนลบตลอดการซื้อขายแรงเทขายออกมาอย่างหนักสำหรับหุ้นเดลต้าถือว่ากดดัชนีอย่างมากทีเดียวนะคะขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียเองก็ปรับตัวลดลงทิศทางเดียวกันเดี๋ยวพาไปดูภาพรวมการลงทุนค่ะวันนี้เราเห็นหุ้นไทยนะคะครึ่งวันครึ่งทางลงไปแรงถึง18จุดระหว่างการซื้อขายลงไปหนักถึง23จุดนะคะและปิดการซื้อขายวันนี้ค่ะหุ้นไทยอยู่ที่ 1,537.59 จุดนะคะลดลงมาหนักถึง 19.33 จุดท่ามกลางมูลค่าการซื้อขาย 45,983.21 ล้านบาท ส่วนฝั่งของ MAI ค่ะวันนี้ปรับตัวลงไปทิศทางเดียวกันนะคะเราเห็น MAI วันนี้ค่ะดัชนีปิดไป 474.19 จุดลดลงมาถึง 5.95 จุดมูลค่าการซื้อขาย 6,762.73 ล้านบาทไปดูกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นนะคะ5หลักทรัพย์ที่ซื้อขายสูงที่สุดประจำวันนี้ค่ะเดลต้าถูกแรงเทขายอย่างหนักตั้งแต่เปิดการซื้อขายช่วงเช้านะคะมีประเด็นเรื่องของตลาด นะคะสั่งห้ามเรื่องของการคำนวณวงเงินซื้อขายติด cash balance 20 มิถุนายนจนถึง 10 กรกฎาคมด้วยรวมไปถึงความเสี่ยงหลุด SET 50 SET 100นะคะวันนี้เราเห็นเดลต้าค่ะระหว่างวันลงไปแรงมากนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เดลต้านะคะลงไปหนักพอสมควรแล้วค่ะปิดการซื้อขายวันนี้96 บาทนะคะลงไปถึง21 บาท 50 สตางค์ราคาปิดไปนี่นะคะลดลงมาถึง 18.30% ค่ะระหว่างวันเนี่ยลงไปถึง90 บาท 75 สตางค์ด้วย ส่วน KBank กสิกรไทยนะคะวันนี้ราคาปิดไป129 บาท 50 สตางค์ลดลงมา50 สตางค์นะคะ ขณะที่ TTB ค่ะราคาปิด1บาท 59 สตางค์ลดลงมา3 สตางค์นะคะ ส่วนหุ้นติดล้อค่ะวันนี้วอลลุ่มหนาแน่นนะคะติดล้อปิดไป23 บาท 30 สตางค์ลดลงมา1บาท 10 สตางค์ AOT นะคะเป็นหุ้นเดียวในท็อป 5 ค่ะที่บวกสวนขึ้นมาได้นะคะ AOT ราคาปิด72 บาท 25 สตางค์บวกขึ้นมา75 สตางค์ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวนะคะหุ้น TOA ค่ะวันนี้เราเห็นราคาบวกสวนขึ้นมาได้นะคะเมื่อวานนี้ลงไปหนักทีเดียวปมโยงเรื่องของหุ้นสตาร์ค่ะหลายโบรกเกอร์วันนี้ออกบทวิเคราะห์ออกมานะคะบอกนี่เป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนหุ้น TOA ไปดูกันนะคะว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ วันนี้เราเห็นราคาหุ้นของ TOA นะคะราคาขึ้นไปแรงทำไฮที่สุด29 บาทจากเมื่อวานนี้ลงไปแรงถึง 15.3% ก่อนจะมาปิด28 บาท 75 สตางค์บวกขึ้นมาเกือบ 10% นะคะ โบรกเกอร์คาดการณ์ว่าลงแรงเกิดจากจิตวิทยาลบจากสตาร์คหลังเปิดเผยงบปี 65 โดยสตาร์คเองก็เป็นธุรกิจส่วนตัวของหนึ่งในผู้ถือหุ้น TOA ค่ะ บล.กรุงศรีพัฒนสินนะคะระบุว่าสตาร์คไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานของ TOA มองหุ้นที่ปรับลดลงเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อระยะสั้นนี่นะคะประเมินกำไรไตรมาสที่ 2 จะเป็นช่วงที่สูงที่สุดภาพธุรกิจนั้นแข็งแกร่งไม่มีหนี้ที่มีดอกเบี้ยกำไรรูปแบบเงินสดสูงนะคะแนะนำให้ซื้อค่ะราคาเป้าหมาย 41 บาท ส่วนบล.ฟินันเซียไซรัสนะคะมองในทิศทางเดียวกันค่ะเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อนะคะประมาณการกำไรปีนี้ 2,200 ล้านเพิ่มขึ้นมาถึง 33% year on year แนะนำราคาเป้าหมาย 40 บาทค่ะ ตามกันหน่อยนะคะตลาดเปิดบ้านต้อนรับ Bangkok Lab and Cosmetic หรือว่าชื่อย่อในการซื้อขาย BLC นะคะพร้อมเทรดในเซ็ตพรุ่งนี้แล้วค่ะ 21 มิถุนายนด้วยราคา IPO 10 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นนะคะระดมทุนก่อสร้างโรงงานผลิตยาขณะที่ไทยพาโซค่ะเตรียมเทรด MAI เคาะ IPO นะคะอยู่ที่ราคา 3 บาท 30 สตางค์ PE 47.14 เท่าจะเปิดให้จองนะคะ 22-26 มิถุนายนนี้ค่ะปิดท้ายกันต้องเตือนกันอีกแล้วคุณผู้ชมคะล่าสุดตลาดเตือนผู้ลงทุนนะคะให้ระมัดระวังก่อนตัดสินใจซื้อขายหุ้น TBN Corporation ค่ะเนื่องจากว่าสภาพการซื้อขายภาคเช้านะคะพบมีแรงเก็งกำไรสูงด้วย turnover ratio ที่ 85% นะคะซึ่งถือว่าเป็นการซื้อขายกระจุกตัวขณะเดียวกันนะคะเราเห็นราคาหุ้นค่ะปิดภาคเช้านะคะ 41 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้นมาถึง 144% จากราคา IPO นะคะระหว่างวันคุณผู้ชมคะหุ้น TBN นะคะ IPO ก็ถือว่าป้ายแดงนะคะเข้าเทรดมาระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปไฮ 45 บาท 25 สตางค์นะคะก่อนจะมาปิดอยู่ที่ 29 บาท 50 สตางค์ค่ะลงไปลึกถึง 13 บาทนะคะ 30.59% ด้วยกันค่ะ ชวนคุยกันต่อนะคะ หุ้นไทยจากนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรหลายคนแซวนะคะว่าตลาดหุ้นตลาดลงไปดูหุ้นเดลต้าเดี๋ยววันนี้ฟังมุมมองกันนะคะจากฝั่งของบล.เอเชียพลัสค่ะ อยู่กับพี่เทิดนะคะคุณเทิดศักดิ์ทวีเทียธรรมค่ะสวัสดีพี่เทิดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เทิดฉายภาพให้ฟังบ้างค่ะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยคะลงแรงมากนะคะเดลต้าวันนี้กดดัชนีพอสมควรเลยค่ะ
ครับก็จริงๆน้ำหนักของการปรับลงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ต้องบอกว่าก็คือเดลต้านั่นแหละนะครับเพราะลำพังเดลต้าเนี่ยก็น่าจะทำให้หุ้นลงได้ระดับ
ค่ะ
20 จุดอยู่แล้วนะครับนี่ทางตรงข้ามเนี่ยมันแปลว่าหุ้นตัวอื่นนะครับกลับมีการบวกกลับขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงต้อง
ค่ะ
ดูภาพด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันทำให้ภาพของดัชนีเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนนะครับภาพใหญ่ๆของตลาดของหุ้นส่วนใหญ่ในตลาดก็ได้นะครับแต่ทีนี้ที่ผมเป็นห่วงมากกว่าเนี่ยนะครับผมเป็นห่วงประเด็นในเรื่องของตัว มูลค่าการซื้อขายนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลังๆเนี่ยเราเห็นมูลค่าการซื้อขายที่บางมากนะครับและเวลา มูลค่าการซื้อขายบางเนี่ยนะครับเราคำนวณออกมาเป็น turnover นะปรากฏว่า year to date เนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ 65-66% แค่นั้นเองนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าระดับ
อืม ค่ะ
turnover ที่ไม่ถึง 70% นะครับมันแปลว่าตลาดเนี่ยอาจจะไม่สามารถมี volume มากพอที่จะหล่อเลี้ยงทำให้ตัวตลาดเนี่ยยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับต้องถือว่าเป็น factor ที่เราต้องระวังนะครับแล้วผมคิดว่ามีน้ำหนักมากกว่าครับ
ค่ะจะมีผลอะไรจากนี้คะอยากจะให้ตลาดหลักทรัพย์เองมีการเคลื่อนไหวมีบทบาทอะไรบ้างคะจากนี้คะ
ครับก็จริงๆผมมองว่าด้วยปริมาณการซื้อขายตอนนี้มันบางนะครับเทียบกับขนาด Market Cap ที่ใหญ่เนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนตลาดให้มีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยมูลค่าการซื้อขายมันต้องมากขึ้นนะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงถึงมากขึ้นนะครับผมคิดว่าก็คงต้อง รอปัจจัยนะครับที่จะมาแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองในบ้านเรานะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าคนก็คงรออยู่นะครับว่าโอเครับรองผลเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับเปิดประชุมสภาออกมานะครับจะโหวตเลือกประธานสภาและโหวตเลือกนายกเนี่ยราบรื่นไหมนะครับผมมองว่าถ้าทุกอย่างราบรื่นเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็น factor ที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนเนี่ยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนในอีกมุมนึงนะครับถ้าเป็นมุมที่แคบลงมาเนี่ยนะครับความไม่มั่นใจส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจากกรณีของปัญหาอย่างหุ้นสตาร์กเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเวลาเกิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็น
ค่ะ
activity นะครับในการ trading เนี่ยมันลดลงไประดับหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะพี่เทิดช่วยประเมินหน่อยค่ะว่ากวนหุ้นตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันยังมีหุ้นที่น่าสนใจยังมีดาวเด่นที่น่าลงทุนอยู่ประเมินจากมุมมองของเอเชียพลัสฉายภาพให้ฟังบ้างค่ะ
ครับถ้าเป็นหุ้นที่น่าสนใจลงทุนนะครับผมคิดว่ามีอยู่สองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือหุ้นประเภทที่ให้เงินปันผลสูงๆนะครับเราจะเน้นหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลเป็นหลักในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่าใกล้กำหนดในการที่จะประกาศงบละนะครับถัดมาอีกประเภทหนึ่งนะครับคือหุ้นที่เราคิดว่าได้ประโยชน์นะครับจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับเพราะเราเชื่อว่าภาพของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่จะกลับมาโตได้ตามเป้าหมายเนี่ยมันต้องมีมาตรการในการกระตุ้นที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีน้ำหนักมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากมาตรการพวกนี้เนี่ยก็น่าจะ perform ได้ดีครับ
ค่ะมีหุ้นรายตัวให้ไปทำการบ้านกันต่อไหมคะ
ครับถ้าหุ้นที่จ่ายเงินปันผลดีๆเนี่ยนะครับผมอยากเริ่มหุ้นจากกลุ่มแบงก์ก่อนนะครับก็อาจจะดูกลุ่มแบงก์อย่างเช่นตัวSCB นะครับหรือว่าตัว KTB นะครับซึ่ง dividend yield สูงหน่อยนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับคือหุ้นในกลุ่มพวก property นะครับก็จะมีตัวหลักๆอย่างเช่น
ค่ะ
Land and House นะครับตัว ศุภาลัยนะครับหรือว่า SC นะครับส่วนหุ้นประเภทที่น่าคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยอาจจะเน้นไปในหุ้นกลุ่ม property อย่างกลุ่มพวกปิโตรเคมีนะครับแล้วก็เน้นอย่างตัว PTGC นะครับหรือว่า IVL เป็นต้นครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะคะขอบพระคุณพี่เทิดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะกูรูของเรานะคะจากบล.เอเชียพลัสค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางที่มีปัจจัยลบมาลายล้อมตลาดหุ้นไทยแต่ว่าขณะเดียวกันเรายังมีหุ้นดีๆ story ดีๆแล้วก็พื้นฐานแข็งแกร่งอยู่หลายตัวนะคะทำการบ้านลงทุนกันค่ะนี่เป็นทั้งหมดของ SET Roundup ประจำวันนี้นะคะเราจะลากันไปด้วย Stock Pick หุ้นเด่นแนะนำจากโบรกเกอร์ศุภวรรณ โตวันนี้ไปแล้วค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนสวัสดีค่ะ